โอ้โห
เหงื่อแตกเลย
ซัดไปก่อนเลยสองเพลง
ร้อนอ่ะตุ้ยแป๊บนึง
เอ้า
ขอทิชชู่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่สวยนี่แต่งหน้าเต็มที่ด้วยปากสีแดงด้วย หน้าซีดเลยแย่เลยขอยืมทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ
เงาเชีย โอ้ยเป็นคนมีหางตานะมองคนด้วยหางตานะรู้ไหม
ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ว่า
ผมว่า20ก็ยังดูเด็กเหมือนเดิมอ่ะแม่ ยังคงเด็กเหมือนเดิมนะฮะอารมณ์นี้
เพลงนี้แหละอุ้ย
วันนี้ อะไรนะคะ
เดี๋ยวมีเพลงที่พี่ตุ้ยจะไม่บอกว่ามันเป็นเด็กเลย
อืม
โหเซ็กซี่สุดๆทาสีปากมาเพื่อวันนี้เลยพี่เดี๋ยวขอไปเติมก่อนได้ไหม
อ๋อ เออเออเออ ยังจะเติมอีกเหรอ
กลัวมันซีดไปอะ
โอ้ จริงนะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม ก็ดีใจ
เขินหนู
ฮะ
เขินหนู ไม่เป็นไรสวยๆนะคะใช่ไหม
ขอคำเดียว เหรอ วันนี้เราสองคนได้โคจรมาพบกันละครถ่ายเป็นไงบ้างมิ้น
ดีค่ะดีค่ะ ก็ถ่ายจบไปแล้วก็รู้สึกดีค่ะว่าสนุก
จบแล้วเหรอ
ก็ตั้งแต่หนูเนี่ยค่ะเขาก็เลยตัดให้หนูไปตายไปเลย
บ้าจริงๆดิ
ขาทองเนี่ยเข้าโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตตายไปเลยจบคาเรื่องเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
นี่อันนี้พูดจริงเหรอเนี่ย
พูดเอง
โอ้โหพระคุณพอยศแม่ก็ยังงงว่าอาหลองก็จะใจร้ายอย่างนั้น แล้วไปทำอีท่าไหนถึงได้ไปขาพลิกขาแพงกันขนาดนั้น
ก็จริงๆแล้วฉากที่นั่นเขามันไม่ค่อยดีค่ะ
อืม
ไม่ดีจริงๆนะพี่
ฉากมันไม่ค่อยดีหรือว่าน้ำหนักมันเยอะ น้ำหนักฉากอะน้ำหนักฉาก
ใช่พี่น้ำหนักฉากมันเยอะเกินไปค่ะบ้าเหรอหนูนี่แหละเพราะหนูด้วยบวกกับฉากไม่ดีด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้กระดูกเท้าแตกแค่เท้าพลิกเองนะคะ
เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานน้องมินเขาร่ำร้องอยากจะตื่นตี
ว่า
5ไปเต้นที่นครนายกเหลือเกินอะไรอย่างงี้แต่ด้วยสุขภาพร่างกายมันโอ้โห
รู้ได้เหรอพี่
เออาผมมาบอกอยู่ว่างอแงเช่นขอไปดรีมเวิลด์
อ๋อ
อารมณ์นั้น
อยากไป
นะฮะ
ไง
ไม่ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันน้องมินขาหักขาเดี้ยงนะฮะก็ได้ยินจากบอยอยู่นะฮะกองนี้เขาโหดเนอะ
แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
ผม
ไม่จริงๆฉากมันเจ๊งนิดนึงค่ะก็เลยทำให้เราพลาดเข้าฉากเราก็ตั้งใจเต็มที่ไงเราก็เลยขาพลิก
จะได้ on air ประมาณ
เท้าพลิกก็เลย
เมื่อไหร่
ดูท่าจะไม่มีกำหนดนะ ดูว่าจนกว่าจะหายแล้วกัน
โอเคพี่
ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเลย
โอเคพี่ไม่อยากรู้แล้ว ผมว่าเรามา สร้างความหายนะต่อไปดีกว่า
ได้เลย
เพราะว่าเพลงที่เราร้องกันไปก็ไม่ได้มีเพลงไหนที่รู้สึกถูกกันเลยเต็มๆ
โอเค งั้นเพลงต่อไปนี้เนี่ยถูกแน่นอนใช่ไหมพี่ตุ้ย
ไม่เป็นเพลงไม่เป็น
ไว้ใจไม่ได้เลยไว้ใจไม่ได้
เป็นเพลงที่พี่ๆเขาอยากจะฟังกันอยู่พี่ๆพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆแฟนคลับเขาอยากฟังกันอยู่เพลงนี้เขาขอพี่มาหลายทีแล้วแหละแต่พี่ไม่ยอมร้องเพราะกลัวผิดนี่แหละ
ใช่ อ๋อเหรอคะ
และสุดท้ายวันนี้พี่ก็ต้องมาร้องกับหนู
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูช่วยบิดแล้วกัน
<laughs> งานเข้าแน่ๆฮะเอ้าลองดู
มาเลยดีกว่า
ยัง